สวัสดีเราชื่อปลา วันนี้ปลากำลังจะเก็บมะม่วงเบาเพื่อนำไปทำเมนูมะม่วงดอง และนี่คือมะม่วงที่เราเก็บได้จำนวนหนึ่งตะกร้า ลูกมะม่วงมีเต็มต้นเลยทุกคน ช่อนี้ลูกยังอ่อนเก็บไปดองไม่ได้ ขั้นตอนการดองมะม่วง
หนึ่ง ปอกเปลือกมะม่วง และแช่น้ำเกลือ สอง หั่นมะม่วงเป็นชิ้นพอดีคำและแช่ในถังน้ำเกลือประมาณ สอง วัน เมื่อครบกำหนด สอง วันแล้วจึงต้มน้ำเชื่อมแล้วจึงนำมะม่วงไปดองในน้ำเชื่อมและนำเก็บเข้าตู้เย็น
มะม่วงบ้านคุณป้า ส่งท้ายด้วยภาพมะม่วงเบาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ